ท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้ลงคลิปนานเลย
คนละทิศทาง
วันนี้ก็จะมาสอนลงไฟล์ดูดหัวแบบเท่ๆ ให้เข้ามา
มันคนละครึ่งเลยนะเว้ย
แล้วก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่
คนละครึ่ง
ช่องที่มีชื่อว่า D อะไรสักอย่างนึงครับ ให้ทุกคนนั้นไปโหลดไฟล์นะครับ
โอ้ยเยอะ
มีไฟล์มันไม่สามารถโหลดได้นะครับ เพราะโหลดมาแล้วใช่ไหมครับ ให้ไปโหลดแอป S มานะ ทุกคนต้องโหลดแอปอันนี้มาก่อนนะครับ โหลดครับ พอได้แล้วนะครับ พอได้แล้วใช่ไหมครับ ทุกคนให้กดไปที่ไฟล์ S แล้วพอได้ไฟล์มาทุกคนให้ทุกคนนั้นมากดตรงนี้ กดไปก็ได้เจอกับไฟล์ ให้ทุกคนกดคลิกเดียว แล้วก็เจอกับตัวนี้ แล้วท่านผู้ชมกดไป แล้วให้ท่านผู้ชมวางรหัส ตามนี้แล้ว พอตามเลยใช่ไหมครับ พอแตกไปก็จะได้ตัวนี้มา ที่เป็น Free Fire ตัวนี้ ท่านผู้ชมไม่ต้องกดอะไร กดค้างครับ
โอ้ยไปคนละทิศ
แล้วก็กด
เออมันก็ครึ่งเหมือนเดิมว่ะ
คัดลอกตรงนี้มานะ และถ้าทุกคนกดอย่างนี้มันก็
เออมันก็ครึ่ง
จะออก ท่านผู้ชมกดใหม่ ผมกดใช่ไหมครับ ให้กดตรงนี้
ครึ่งเหมือนเดิม
และให้กดอันแรก แล้วก็กดรีตรงนี้ แล้วกดไปที่ Data นะครับ แล้วก็กดวางไปเลยนะครับ ทีนี้ก็จะมาเล่นให้ดูว่า
มันก็ครึ่งเหมือนเดิม
พี่ก็จะมาเล่นให้ดูว่า
อะไรวะเนี่ย
<coughs> มันเล่นยังไง ซึ่งแอปตัวนี้เป็นของต่างชาตินะครับ เอาละครับ แต่ว่าถ้าใครอยากให้ผมสอนลงแบบ
มันก็ครึ่งเหมือนเดิม
ไม่เจอโปรนะครับ ก็
เดี๋ยววะ
บอกไว้เลยใต้คลิปนะ
โอ้ยมันก็ครึ่งเหมือนเดิม
ซึ่งไฟล์นี้เดี๋ยวพี่จะ แจกไว้นะครับ เดี๋ยวพี่จะก๊อปของมาก่อนนะครับ
มันก็ครึ่ง
เอาละทุกคนครับ ก็ขอตัวบ่ายก่อนนะครับ
มันจะมีใจกว่านี้เปล่าวะ
เจอกันครับคลิปหน้า